ศึกใหญ่ของรัฐบาลตอนนี้ก็คือเขาจะสู้กับคะแนนพรรคก้าวไกลที่คะแนนนิยมในเรื่องของงบประมาณหรือการทำงานในสภาเนี่ยไม่แผ่วได้ยังไงแล้วเรื่องนี้ยังถือว่าเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับการทำงานในสภายังสู้พรรคก้าวไกลไม่ได้นะครับต่อให้จะมีสสอาวุโสอยู่มากกว่า และเพื่อไทยก็มักจะโจมตีก้าวไกลว่าเป็นเด็กก็ตามนะครับปัญหาของเพื่อไทยในเวลานี้คือมีความสับสนด้านอัตลักษณ์เกิดขึ้นในด้านหนึ่งนะครับมีสสอาวุโสอยู่ในพรรคเยอะไม่ว่าจะเป็นครูมานิตไม่ว่าจะเป็นคุณจาตุรนต์ฉายแสงไม่ว่าจะเป็นคุณสุธรรมแสงปทุมนะครับหรือคนอื่นๆก็ตามแต่ว่าพรรคเพื่อไทยในเวลานี้พยายามจะ rebrand ตัวเองแล้วก็เอาสสอาวุโสเหล่านี้ไปซุกไว้ใต้พรมนะครับเอาไปไว้ในห้องเก็บของแล้วก็ดันแถวหน้าให้เป็นกลุ่มสสอายุน้อยไม่ว่าจะเป็นเดียคติยาหญิงลินทิพร เบียชยาภาและท่านอื่นๆดังนั้นมันกลายเป็นปัญหาการสร้างพรรคซึ่งไม่ตรงกับปกที่มีคนจำนวนมากที่เป็นสสอาวุโสจากต่างจังหวัดแต่เพื่อไทยพยายามจะ rebrand ว่า เพื่อไทยวันนี้เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่สสเพื่อไทย140กว่าคนเนี่ยเป็นสสต่างจังหวัด111แล้วเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยครับประมาณ 30แต่ตอนนี้แนวทางที่เพื่อไทยทำคือดัน30ซึ่งเป็นคนหนุ่มสาวหน้าตาดีเนี่ยเป็นแถวหน้าแล้วเอาคนอย่างครูมานิตไปเก็บไว้จาตุรนต์แทบไม่เคยได้พูดอะไรในนามพรรคไม่เคยแถลงที่พรรคนานแล้วสุธรรมแสงปทุมกลายเป็นคนหายอดิศรเป็นคนรู้จักเพราะเขาชอบเขียนก่อนแต่ทิศทางเพื่อไทยคือการเอาคนพวกนี้ไปเก็บเพื่อสร้างภาพว่าเพื่อไทยเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เพราะแพทองธารเชื่อว่าการเอาชนะก้าวไกลต้องทำให้คนเชื่อว่าเพื่อไทยเป็นพรรคแบบคนรุ่นใหม่ปัญหาคือความเป็นจริงแล้วเพื่อไทยเป็นพรรคแบบคนรุ่นใหม่จริงหรือไม่การปรากฏตัวของคุณทักษิณคือการตอกย้ำว่าเพื่อไทยโดย DNA นั้นเป็นพรรคของคุณทักษิณนะครับเป็นพรรคซึ่งมีคนรุ่นเก่าควบคุมอยู่แต่คนรุ่นเก่านั้นจะต้องการใช้คนรุ่นใหม่ออกมาเป็นแถวหน้าเพื่อรีแบรนด์นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทักษิณปรากฏตัวคนรุ่นใหม่ของเพื่อไทยทุกคนรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคือไปเดินตามหลังทักษิณชินวัตรซะในการปรากฏตัวของคุณทักษิณที่งานทักก้าเมื่อวานนี้นะครับจะเห็นภาพว่าขณะที่คุณทักษิณเดินอยู่หน้าสุดแพทองธารซึ่งเป็นลูกประกบสุรพงษ์สืบวงศ์ลีซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรเลยเดินประกบนะครับสุรพงษ์อยู่ขวาแพทองธารอยู่ซ้ายเห็นไหมครับรัฐมนตรีจิราพรเดินหลังๆห่างจากคุณทักษิณไปประมาณ3คน นี่คือความเป็นจริงของพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยคือพรรคซึ่งมีเจ้าของเจ้าของคือคุณทักษิณและคนที่ใหญ่ที่สุดในเพื่อไทยคือเครือข่ายคุณทักษิณส่วนรัฐมนตรีนั้นคุณเป็นเพียงอุปกรณ์ที่ฝ่ายคุณทักษิณจะใช้เพื่อให้ทำงานนะครับให้รัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อมาอยู่ในพื้นที่ของคุณทักษิณและคุณแพทองธารต่อให้คุณเป็นรัฐมนตรีคุณก็ต้องเดินตามหลังหมอสุรพงษ์ซึ่งไม่มีตำแหน่งอะไรในครม.
เพราะฉะนั้นความเป็นจริงของเพื่อไทยเป็นแบบนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้คุณทักษิณคือจิ๊กซอว์สำคัญนะครับและเมื่อคุณทักษิณคือจิ๊กซอว์สำคัญนั้นการ rebrand พรรคเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องง่ายการเมืองวันนี้สิ่งที่หลายคนจับตาคือบารมีคุณทักษิณนั้นยังมากพอจะอุ้มพรรคเพื่อไทยต่อไปได้หรือไม่ในโซเชียลเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางแม้กระทั่งเรื่องการแต่งตัวของคุณแพทองธารที่งานพรรคกล้านะครับเสื้อของคุณแพทองธารก็กลายไปเป็นประเด็นในโซเชียลบางคนก็โจมตีว่าเสื้อไม่สวยนะครับบางคนก็บอกว่าสวยมากต่างๆนานานะครับมีหลากหลายความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับสุดแท้แต่มุมมองเสื้อผ้าบางทีเป็นเรื่องมุมมองเป็นรสนิยมเป็นเรื่องจังหวะของแสงเป็นเรื่องจังหวะของการถ่ายภาพนะครับทำให้คุณแพทองธารถูกวิจารณ์นะครับการถูกวิจารณ์เป็นเรื่องปกติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องทำใจยอมรับแต่ว่าในการวิจารณ์นั้นปรากฏว่ามันเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่น่ารักเกิดขึ้นนั่นคือกองเชียร์ของคุณแพทองธารนะครับเอาการวิจารณ์คุณแพทองธารไปเป็นการโจมตีคุณช่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการโจมตีด้วยเรื่องขนาดของหน้าอก ถ้าอย่างนี้เป็นการวิจารณ์ที่ไม่เหมาะสมแล้วนะครับที่ผ่านมาอาจจะมีคนบางกลุ่มไม่ชอบคุณแพทองธารและวิจารณ์เสื้อผ้าซึ่งผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับฟังแล้วขัดหูเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเรื่องมุมมองต่อเสื้อผ้าเนี่ยมันต่างคนต่างคิดแต่ตอนนี้มันไปถึงขั้นกลุ่มที่โกรธที่คุณแพทองธารวิจารณ์เสื้อผ้าเนี่ยไปลากคุณช่อซึ่งคุณช่อเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาไม่เคยวิจารณ์แพทองธารเลยนะครับไปโพสต์ Facebook ว่าอุ๊งอิ๊งมีลูก2คนมีนมเลี้ยงลูกสบายๆช่อถ้าเธอมีลูกเธอจะเอานมที่ไหนมาเลี้ยงลูกเธอ ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่การวิจารณ์แล้วครับ ถ้าอย่างนี้เป็นคำพูดซึ่งมีเซนส์ของการเหยียดเพศเกิดขึ้นแล้ว นะครับสิ่งแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแล้ว ถ้าคนที่พูดแบบนี้นะครับเป็นคนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพรรคการเมืองนะครับหรือว่าเป็นองคาพยพของพรรคการเมืองนะครับหรือว่าเป็น IO ของพรรคการเมืองนะครับนี่เป็นหลักฐานว่าการโจมตีของกลุ่ม IO ขององคาพยพพรรคการเมืองต่างๆนานาเนี่ยนะครับมันได้ลามเป็นการโจมตีด้วยเรื่องทางเพศ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เหมาะสมอย่างสิ้นเชิงนะครับไม่เห็นด้วยกับการโจมตีคุณแพทองธารไม่เป็นไรปกป้องแพทองธารไม่เป็นอะไรแต่เรื่องนี้คุณช่อเขาไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้พูดอะไรด้วยเลยนะครับแล้วก็ไปเอาภาพคุณช่อมาแล้วก็มาโจมตีด้วยเรื่องขนาดหน้าอกนะครับพอสอนนี้แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าการโจมตีผู้หญิงด้วยเรื่องขนาดหน้าอกมันป่าเถื่อนนะครับมันไม่ควรจะมีมันเป็นความป่าเถื่อนระดับเดียวกับการโจมตีผู้หญิงด้วยเรื่องสีของหัวนม สีของอวัยวะต่างๆนะครับใครที่พูดเรื่องพวกนี้โชว์ความต่ำโชว์ความเหยียดเพศนะครับโชว์ความใจแคบ โชว์ความสกปรกของความคิดและจิตใจนะครับการเอาเรื่องทางเพศมาโจมตีผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีคุณแพทองธารไม่ว่าจะเป็นโจมตีคุณศิริกัญญาไม่ว่าจะเป็นการโจมตีคุณช่อจะเป็นใครก็ตามนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างสิ้นเชิงที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นนะครับว่าผู้สนับสนุนหรือว่าพิธีกรของฝั่งรัฐบาลบางคนเคยโจมตีคุณศิริกัญญาด้วยเรื่องทางเพศเอาชื่อคุณศิริกัญญามาล้อเป็น ด้วยคำซึ่งมีนัยยะถึงอวัยวะเพศนะครับพิธีกรช่องของรัฐบาลเคยทำมาแล้วนะครับดังนั้นอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ใครก็ตามที่สามารถจะตักเตือนองคาพยพของตัวเองได้นั้นจะต้องตักเตือนว่าพฤติกรรมในการเอาเรื่องเพศมาโจมตีเอาเรื่องขนาดหน้าอกนะครับเอาเรื่องของอวัยวะเพศมาโจมตีนักการเมืองหญิงนั้นต้องเลิกได้แล้วนะครับทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์ ของพรรคก้าวไกลนะครับก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้ว่า body shaming ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับความรู้ผิดๆก็เช่นกันว่าที่ว่านมเล็กไม่มีนมให้ลูกกินไม่ควรเกิดขึ้นแล้วทนายแจมซึ่งลูกสองเนี่ยนะก็บอกว่าดิฉันลูกสองนมแบนมากแต่น้ำนมเลี้ยงลูกเหลือๆปั๊มได้เป็นพันๆถุงน้ำนมแม่จะมากหรือน้อยไม่สัมพันธ์ใดๆกับขนาดของเต้านมน้ำนมจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการเข้าถึงความรู้ที่รัฐต้องสนับสนุนค่ะนี่คือทนายแจมนะครับตอบโต้การที่มีคนไม่พอใจที่คุณแพทองธารถูกวิจารณ์เรื่องเสื้อผ้าแล้วก็เลยไปด่าคุณช่อที่เรื่องขนาดของหน้าอกซึ่งเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิงนะครับการโจมตีทางการเมืองไม่ควรจะเป็นการโจมตีด้วยเรื่องร่างกายแล้วคุณช่อก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยไปโจมตีคุณช่อทำไมนะครับเพราะฉะนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เหมาะเหยียดเพศนะครับและไม่ควรจะมีอีกเลยในสังคมไทยนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนั้นต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเขามีการปรับองคาพยพต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขยับงานด้านสื่อดึงพิธีกรต่างๆเข้าไปทำงานในช่อง 11 บนความวาดหวังว่าการขยับงานด้านสื่อแบบนี้จะทำให้คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลเพิ่มขึ้นมาได้แต่ปริศนาก็คือจะเพิ่มขึ้นมาได้จริงขนาดไหนนะครับยังไม่มีใครทราบนะครับการขยับแบบนี้การลุกคืบทางด้านสื่อแบบนี้นะครับจะทำให้รัฐบาลได้เปรียบฝ่ายค้านหรือไม่นะครับตอนนี้รัฐบาลได้มีสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ซึ่งเป็นของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความเป็นของรัฐบาลนั้นมันจะต้องใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ เพราะช่อง 11 อยู่ด้วยเงินภาษีของประชาชนไม่ใช่ช่อง 11 มาจากภาษีประชาชนแต่กลายเป็นเครื่องมือเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลในการโจมตีก้าวไกลหรือนักวิชาการไม่ใช่นะครับมันต้องไม่เป็นแบบนี้วันนี้พรรคเพื่อไทยจะใช้ช่อง 11 เป็นเครื่องมือของพรรคเพื่อไทยฝ่ายเดียวในการโจมตีก้าวไกลในการโจมตีคนวิจารณ์รัฐบาลหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องจับตากันนะครับเพราะว่าความเชื่อมโยงของพิธีกรกับคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องซึ่งประจักษ์ชัดในมิติต่างๆอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดบทบาทสื่อภายใต้พรรคเพื่อไทยเป็นแบบนี้สังคมก็จะกลับไปสู่ความรุนแรงทางการเมืองความเกลียดชังก็จะถูกเกิดขึ้นโดย รัฐบาลเป็นผู้จุดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็น่าสังเกตนะครับว่าภายใต้การใช้สื่อแบบนี้การจัดทัพแบบนี้นะครับคะแนนนิยมต่อฝ่ายคุณทักษิณยังไม่เพิ่มนะครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับร่วงในการชิงตำแหน่งสวนะครับแล้วก็กลายเป็นชนวนของการตั้งคำถามนะครับว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยดิ่งเหวลงหรือยังนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะบอกว่าคุณสมชายไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าคุณสมชายเป็นน้องเขยคุณทักษิณ นะครับจะบอกว่าไม่เกี่ยวเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้เพื่อไทยเองตอนนี้ก็ดูเหมือนจะกังวลนะครับเพราะว่าเมื่อคุณสมชายถูกเอาโหวตออกจากสวนะครับคุณเศรษฐา ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดเลยนะครับว่าคุณสมชายไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยเนี่ยวันนี้คุณเศรษฐาก็เลยออกมาพูดแล้วนะครับว่า คุณสมชาย ไม่ได้เป็นสวไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยนะครับเป็นเครือญาติกันกับคุณทักษิณก็จริงแต่ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับตัวบุคคลไม่เกี่ยวข้องกันนะครับนักข่าวถามว่าคุณเศรษฐากังวลไหมนะครับเรื่องคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณเศรษฐาก็บอกว่า ไม่มั่นใจตอนนี้ไม่มั่นใจอะไรเลยตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำงานผลโพลเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมั่นใจหรือไม่มั่นใจผลโพลตอนนี้ยังไม่ดีพอเราก็ไม่มั่นใจความไม่มั่นใจไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เป็นสิ่งที่เตือนสติให้เราทำงานได้หนักขึ้นนะครับปัญหามันก็เยอะเหลือเกินนะครับก็ แสดงถึงความพยายามจะอยู่กับคะแนนนิยมที่ดิ่งเหวของฝ่ายคุณทักษิณให้ได้นะครับแล้วก็เป็นคะแนนนิยมที่ดิ่งเหวที่ผลการเลือกสวนั้นฝ่ายซึ่งวิจารณ์คุณทักษิณก็ได้เข้ามามากเกินคาดเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปนะครับกรณีอบจ.ปทุมธานีก็น่าสนใจนะครับเพราะตอนแรกโพลเนี่ยบอกว่าคุณแจ๊สจะชนะนะครับ 43.49% นิด้าโพลบอกเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็คุณชาญนะครับจะแพ้คุณแจ๊สได้คะแนน 37.21% การสำรวจของนิด้าโพลระบุเอาไว้แต่ว่าตอนนี้ผลออกมาปรากฏว่ากลับตาลปัตรกันนะครับซึ่งก็แปลว่าในแง่การลงคะแนนนั้น ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนะครับหรือผู้เป็น voter ของพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้ไปโหวตให้ผู้สมัครคนไหนเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินว่าถ้าผู้สมัครของก้าวไกลไปโหวตให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด คะแนนจะชัดเจนนะครับแต่กรณีนี้ผลการเลือกตั้งออกมาคือคุณชาญนั้นชนะไปราวๆ800 ถึง 1,000 คะแนนนะครับซึ่งเป็นการชนะที่ไม่มากนะครับแสดงให้เห็นว่ามีประชาชนที่ไม่ได้ไปเลือกเนี่ยจำนวนที่มากพอสมควรนะครับซึ่งก็น่าจะหมายถึงกลุ่มคนที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลเป็นสสที่ปทุมธานีกลุ่มนี้น่าจะไม่ไปเลือกใครเลยและไม่ได้ไปโหวตโนนะครับไม่ไปเลือกเลยนะครับน่าจะเป็นกลุ่มซึ่งนิ่งเฉยเพราะฉะนั้นผลการเลือกตั้งก็จะตีความว่าเป็นบารมีของคุณทักษิณยังร้อนแรงได้อยู่หรือเปล่าผมคิดว่ามันพูดอย่างนั้นลำบากนะครับเพราะว่า คุณทักษิณเป็นอดีตนายกคุณทักษิณไปลงพื้นที่ประกาศว่าถ้ารักผมต้องกลับมาเลือกผมแต่ผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับฝั่งคุณชาญชนะไปคะแนนประมาณ800ถึง 1,000 คะแนน800ถึง 1,000 นี่เป็นการชนะที่เรียกว่าชนะแบบเหงื่อตกชนะแบบลุ้นจนวินาทีสุดท้ายชนะแบบคนชนะก็ไม่รู้ว่ากูจะชนะหรือไม่ชนะแล้วก็ชนะแบบต้องดูว่าหลังจากนี้มันจะมีการร้องเรียนคดีความต่างๆหรือไม่อย่างไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลคะแนนในช่วงแรกในคุณแจ๊สแกก็นำมาอย่างต่อเนื่องแล้วนำระดับหลักหมื่นในหลายเขตนะครับแต่พอคะแนนเขตรอบนอกเข้ามาเนี่ยนะครับคุณชาญค่อยๆ ตามค่อยๆตามคำถามคือคะแนนเขตรอบนอกมันตุกติกหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คงจะต้องมีคำอธิบายกันเหมือนกันนะครับว่าทำไมคะแนนคุณแจ๊สซึ่งช่วงแรกนำคุณชาญระดับหลักหมื่นพอถึงช่วงของคะแนนเขตรอบนอก มันกลับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับจนคุณชาญค่อยๆแซงและจบด้วยการชนะประมาณ 800 ถึง 1,000 คะแนนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณแจ๊สเองก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันต่อไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าในการเลือกที่ปทุมธานีนั้นก้าวไกลไม่ได้ส่งใครแล้วก็ ผู้สมัครของก้าวไกลเองนะครับก็ไม่ได้มีการรณรงค์ให้โหวตโนตรงไหนด้วยนะครับสิ่งนั้นก้าวไกลเขาไม่ได้ทำนะครับ เลยนะฮะผู้สมัครของก้าวไกลเองและอย่างยิ่งคุณเชตวันหรือคนอื่นๆนั้น ก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนไปเลือกตั้งนะครับด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคะแนนรอบนอกที่ทยอยเข้ามาถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับทำให้คุณแจ๊สพ่ายแพ้ไปนะครับ อย่าง จะถือว่าเกินความคาดหมายหรือเปล่าก็พูดยากนะครับพูดยากเพราะว่า คะแนนรอบนอกเป็นคะแนนในพื้นที่ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเป็นคะแนนที่เรียกว่าคะแนนก้นหีบนะครับซึ่งเกิดขึ้น นะครับดังนั้นก็เป็นครั้งที่เพื่อไทยสามารถจะรักษาพื้นที่ปทุมธานีเอาไว้ได้นะครับหลังจากที่ก้าวไกลไม่ได้ส่งนายกอบจ.คนไหนและก้าวไกลไม่ได้รณรงค์โหวตโนนะครับคุณเชตวันตือประโคนเองนะครับเขาก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในโซเชียลมันมีการปั่นอยู่2ประเด็นประเด็นที่1คือก้าวไกลแพ้เลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมก้าวไกลไม่ได้ส่งใคร ไม่ได้สมัครด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อก้าวไกลไม่ได้ส่งใครและไม่ได้สมัครก้าวไกลแพ้ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้สมัครนะครับและ2บางคนโจมตีว่าไม่เห็นมีโหวตโนอย่างที่ก้าวไกลรณรงค์ก้าวไกลไม่ได้รณรงค์โหวตโนนะครับอาจจะมีผู้เลือกตั้งนะครับบางคนที่เชียร์ก้าวไกลบอกว่าไม่ชอบทั้งแจ๊สไม่ชอบทั้งชาญนะครับจะโหวตโน ซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของประชาชนต่างคนต่างคิดแต่ถ้าในแง่พรรคข้อเท็จจริงคือ1ก้าวไกลไม่ได้ส่งใคร2ก้าวไกลไม่ได้สนับสนุนใคร ด้วยและ3ก้าวไกลรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.นะครับก้าวไกลไม่ได้รณรงค์ให้คนนอนอยู่บ้านก้าวไกลไม่ได้รณรงค์ให้โหวตโนก้าวไกลบอกแค่ว่าไปเลือกตั้งเถอะนะครับคุณเชตวันก็รณรงค์ว่าแม้ไม่มีก้าวไกลเป็นตัวแทนลงสมัครครั้งนี้เพื่อรักษาสิทธิทางการเมืองเราอยากให้คุณออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีเพราะว่าต้องย้ำนะครับว่าการเลือกตั้งนะครับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งถ้าคุณไม่ไปนะครับในอนาคตหากคุณต้องการลงสมัครสสหรืออื่นๆคุณจะหมดสิทธิ์ลงสมัครคล้ายๆกับคนที่จะลงสมัครสวรอบนี้หลายคนนะครับที่ อยู่ดีๆนะครับก็พบว่าตัวเองไม่เคยไปเลือกตั้งนายกอบจ.ไปลงเลือกไปวงเลือกเทศบาลจนเสียสิทธิ์ในฐานะผู้สมัครไปเพราะฉะนั้นคะแนนก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือคุณชาญชนะไปในช่วงท้ายหลังจากการไหลมาของคะแนนในเขตรอบนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตคลองหลวงนะครับซึ่งก็ เป็นเขตซึ่งเป็นฐานที่มั่นของ พรรคเพื่อไทยเขานะครับส่วนคุณชาญต้องย้ำนะครับว่าคุณแจ๊สนะครับต้องย้ำว่าไม่ได้ลงสมัครในนามก้าวไกลนะครับแล้วก้าวไกลเองก็ไม่ได้ส่งผู้สมัครคนไหนลงด้วยนะครับไม่มีนะครับก้าวไกลรณรงค์ให้ประชาชนไปเลือกตั้ง นะครับไม่ได้รณรงค์โหวตโนแล้วก็ไม่ได้รณรงค์นะครับให้ มีการนะครับบอยคอตการเลือกตั้งหรืออะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่แหละครับผลการเลือกตั้งออกมานะครับคุณชาญชนะ คุณแจ๊สนะครับไป ประมาณ800คะแนนเดี๋ยวเอาตัวเลขคะแนนล่าสุดมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับเราจะเห็นความน่าสนใจว่ารอบนี้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างน้อยนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเอา ตัวเลขนะครับที่มีคนรวบรวมเอาไว้นะครับเป็นคุณอนุสรณ์ศิริชาติซึ่งได้เผยแพร่ในทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณคุณอนุสรณ์ศิริชาติด้วยนะครับเรามาดูจำนวนคนโหวตรายเขตนะครับต่อคุณชาญและคุณแจ๊สกันว่าเป็นอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับนี่คือผลการโหวตนะครับต่อคุณชาญและคุณแจ๊สนะครับก็คลองหลวงนะครับเบอร์1คือคุณชาญได้ 46,826 นะครับเบอร์3คือคุณแจ๊สเนี่ยได้ 41,106 คลองหลวงเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ซึ่งคุณชาญชนะคุณแจ๊สไปนะครับ 5,720 คะแนนนะครับลาดหลุมแก้วนะครับคุณชาญได้ 17,000 คุณแจ๊สได้ 12,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็คุณชาญชนะคุณแจ๊สไป 5,000 คะแนนนะครับนี่คือลาดหลุมแก้วธัญบุรีนะครับคุณชาญได้ 26,000 คุณแจ๊สได้ 36,000 นะครับคุณชาญชนะคุณแจ๊สคุณแจ๊สชนะคุณชาญที่ธัญบุรีไปเกือบ 10,000 คะแนนสามโคกนะครับเขต พื้นที่นะครับของคุณชาญคุณชาญได้ 19,000 คุณแจ๊สได้ 5,700 พื้นที่นี้น่าสังเกตนะครับว่าคุณชาญชนะคุณแจ๊สถึง 13,000 คะแนนอันนี้ต้องดูว่าเกิดจากอะไรนะครับคะแนนทิ้งห่างแบบนี้ ผิดปกติหรือเปล่านะครับทิ้งห่าง 13,000 คะแนนขณะที่เขตอื่นนั้นมันห่างกันระดับ 9,000 หรือ 5,000 คะแนนไม่ว่าจะเป็นใครชนะใครสามโคกนะครับคุณชาญชนะคุณแจ๊สไป 13,000 คะแนนถือว่าสูงมากนะครับพื้นที่อำเภอเมืองนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งคุณชาญชนะคุณแจ๊สไป แบบพลิกล็อกหลายคนประเมินว่าคุณชาญน่าจะแพ้คุณแจ๊สในเขตเมืองนะครับคุณชาญได้ไป 34,594 คุณแจ๊ส 33,021 คุณแจ๊สแพ้ไป 1,573 หนองเสือนะครับคุณแจ๊สชนะ 1,589 ลำลูกกานะครับคุณแจ๊สชนะคุณชาญ 13,889 นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้คุณแจ๊สชนะคุณชาญประมาณ 13,000 ส่วนสามโคกคุณแจ๊สแพ้คุณชาญประมาณ 13,000 นะครับน่าสนใจนะครับว่าทำไมลำลูกกาคุณแจ๊สชนะเยอะ 13,000 ชนะมากเกินปกติหรือเปล่านะครับสามโคกทำไมคุณแจ๊สแพ้ 13,000 แพ้ผิดปกติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขที่มันออกมานะครับโดยสรุปก็คือ คุณแจ๊สแพ้คุณชาญนะครับ5เขตแล้วก็คุณแจ๊สนะครับชนะคุณชาญ นะครับ3เขตนะครับ1 2 3 4 5อ่ะคุณแจ๊สแพ้คุณชาญ1 2 3ตาผมลายแล้วนะฮะคุณแจ๊สชนะคุณชาญ4เขตแล้วคุณแจ๊สแพ้คุณชาญ คุณแจ๊สแพ้คุณชาญ4เขตแล้วก็ชนะคุณชาญ3เขตนะครับผมเริ่มสับสนแล้วนะครับ คะแนนโดยรวมนะครับคุณแจ๊สได้ 191,482 ส่วนคุณชาญได้ 192,287 คุณแจ๊สนะครับอิสระแพ้คุณชาญจากเพื่อไทยไป805คะแนนนะครับทีนี้ถ้าท่านผู้ชมดูนะครับสิ่งที่น่าสนใจของตัวเลขนี้คืออะไรนะครับสิ่งที่น่าสนใจของตัวเลขนี้ก็คือจำนวนคนที่ไปเลือกเนี่ยครับมีแค่ 400,000 คะแนนนะครับ 400,000 คะแนนเนี่ยคือคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ย นะครับ ปทุมธานีมีคนเลือกตั้งมีสิทธิ์เลือกตั้ง 940,000 คนนะครับปทุมธานีมีคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง 940,000 มีคนมาใช้สิทธิ์ราวๆไม่ถึง 400,000 นะครับคราวนี้นะครับแปลว่ามีคนประมาณ 50% นะครับไม่มาใช้สิทธิ์ นะครับมีคนไปใช้สิทธิ์5ไม่ถึง50แปลว่ามีคนกว่า 50% ไม่ไปใช้สิทธิ์ นะครับไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่ได้แปลว่าเขาไปโหวตโนนะครับเขาไม่ไปใช้สิทธิ์เลยนะครับ แปลว่าคราวนี้เนี่ยนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมการลงคะแนนนะครับต่างกับปี 63 นะครับการเลือกตั้งนายกอบจ.ปี 63 เนี่ยมีคนไปใช้สิทธิ์เลือกนายกอบจ. 700,000 คน นะครับปี 63 เนี่ยมีคนไปใช้สิทธิ์เลือกนายกอบจ. 700,000 คราวนี้มีคนไปใช้สิทธิ์เลือกนายกอบจ.แค่ 400,000 นะครับเท่ากับว่าไม่มีคนรุ่นใหม่ไปใช้สิทธิ์เลยนะครับซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นนะครับผล เป็นเหตุที่ทำให้คุณแจ๊สนะครับ แพ้คุณชาญหรือไม่ นะครับ805 คะแนนที่คุณแจ๊สแพ้คุณชาญนะครับเกิดขึ้นในบริบทที่ การโหวตนะครับมีคน ไม่ไปใช้สิทธิ์กว่า 51% นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับมีคนไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยเนี่ย 51% นะครับส่วนคนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีอยู่แค่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่ คนไปเลือกน้อย นะครับถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่คนไปเลือกน้อยแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้คุณชาญชนะคุณแจ๊สไปด้วยก็ได้นะครับจำนวนคนเลือกตั้งที่ถือว่าน้อยมากนะครับก็เป็นประเด็นที่ น่าสนใจด้วยเหมือนกันนะครับเบื้องหน้าเบื้องหลังของคราวนี้เกิดจากอะไรนะครับความพ่ายแพ้ของคุณแจ๊สก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะมีการร้องเรียนอะไรต่างๆบ้างหรือไม่นะครับแต่ต้องย้ำนะครับคุณแจ๊สไม่ได้เกี่ยวอะไรกับก้าวไกลอย่าไปคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเพื่อไทยมันจะมีแต่ก้าวไกลไม่ใช่นะครับก้าวไกลไม่ได้ส่งใครและก้าวไกลไม่ได้รณรงค์โหวตโนยิ่งไปกว่านั้นสสก้าวไกลนะครับชวนให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนก่อนไม่งั้นเถียงกันแบบไม่มีข้อเท็จจริงแล้วมันจะไหลไปเรื่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกลุ่มนายแบกนางแบกซึ่งมักจะมีจุดเด่นนะครับในแง่ของการเป็นนายบิดนางบิดเนี่ยนะครับก็จะมีการบอกว่าเห็นไหมล่ะก้าวไกลแพ้ก้าวไกลแพ้ก้าวไกลไม่ได้เกี่ยวอะไรครับเรื่องนี้คนที่แพ้คือคุณแจ๊สนะครับส่วนก้าวไกลเนี่ย เรื่องเดียวที่เขาทำนะครับก็คือการชวนคนไปเลือกตั้งเยอะๆนะครับซึ่งก็ คราวนี้คนไปเลือกตั้งน้อยกว่าที่คิดนะครับไปใช้สิทธิ์ไม่ถึง 50% นะครับซึ่งก็ น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญของการ ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าการเมืองระดับประเทศจะเป็นอย่างไรบทบาทของคุณอนุทินคุณเนวินนะครับบทบาทของเสื้อสีน้ำเงินต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับคุณทักษิณจะกลับมาได้หรือเปล่าในแง่การเมืองนะครับในแง่ของความเคลื่อนไหวเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเองก็มีหลายเรื่องที่น่าจับตามองนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งกลุ่มซึ่งไม่พอใจคุณทักษิณด้วยเรื่องต่างๆนั้นเริ่มมีการออกมาคำราม ในแบบที่ทำให้บรรยากาศทางการเมืองเหมือนยุคเก่าๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝั่งที่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณในประเทศนี้ไม่ได้มีแค่ก้าวไกลนะครับแต่ว่ายังมีกลุ่ม อนุรักษ์นิยมต่างๆเช่นกลุ่มอดีตกปปส.หลายต่อหลายกลุ่มที่ยังคงไม่พอใจคุณทักษิณนะครับเมื่อคืนก่อนผมได้บังเอิญเปิดดูรายการของคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแล้วก็คุณ สุเทพเทือกสุบรรณนะครับก็มีการพูดกันทำนองว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะออกมาทำอะไรกันสักอย่างนะครับแล้วคุณสุเทพก็ตอบคุณสนธิยาว่า ถ้ามีความจำเป็นเอากันสักตั้งไหมนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจว่าคุณสุเทพคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมเริ่มพูดแล้วนะครับว่าถ้ามันมีความจำเป็นออกมากันสักตั้งไหมแม้กระทั่งคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกเองนะครับก็มีการเปิดประเด็นหนึ่งที่ขนพองสยองเกล้าต่อฝ่ายคุณทักษิณด้วยเหมือนกันนะครับคุณชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์นะครับคนอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณชวนแต่อย่างว่าคุณชวนเป็นอดีตนายกแล้วมีความใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจรุ่นเก่าๆคนเก่าๆหลายต่อหลายคนคุณชวนเขาบอกว่านะครับเรื่องประเทศไทยวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคุณทักษิณ นะครับได้รับการลงโทษนะครับแล้วก็ลดโทษโดยไม่เคยมีใครได้รับโทษการลดโทษขนาดนั้นนะครับเป็นเรื่องว่าดีลหรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็นดีลเขาเจรจากันอย่างไรนะครับแล้วคุณชวนพูดข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงคือสิ่งที่เราเห็นที่มันตามตาชาวบ้านคือตกลงคนชั่วโกงเมืองคนโกงสามารถจะไม่รับผิดอะไรเลยหรือคนติดคุกไม่ต้องรับผิดหรือนี่คือมาตรฐานของประชาธิปไตยหรือคุณชวนก็บอกว่าคนเบื่อหน่ายกับประชาธิปไตยเพราะระบบนี้ไม่ได้มีความเท่าเทียมกันเลยแม้แต่นักโทษก็ยังไม่เท่าเทียมกันคนอาจไม่พูดแต่ความรู้สึกเวลาคุยก็รู้ด้วยกันนะครับแล้วคุณชวนก็บอกต่อว่าสักกี่คนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษถึงขนาดนี้ทรงพระเมตตาถึงขนาดนี้ทำไมไม่ทำตามที่ทรงเมตตารัฐบาลมีทางเลือกคือเลือกจะยึดหลักนิติธรรมหรือเอาพวกรัฐบาลก็เลือกเอาพวก ชัดเจนครับมันไม่ใช่ความผิดของประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณชวนต่อว่า นะครับในอนาคตคนที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องถูกรับโทษหรือเปล่านะครับคุณชวนก็ตอบว่า ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันอาจจะมีการรื้อขึ้นมาในวันข้างหน้าเมื่อมีการรื้อขึ้นมาจะถูกหรือผิดก็แล้วแต่คนเหล่านั้นนะครับเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชทัณฑ์หรือตำรวจที่ไปเอื้อเฟื้อหรือช่วยเหลือโดยทำผิดกฎหมายนั้น นอนตาไม่หลับนะครับตอนนั้นอาจจะมีตำแหน่งสูงขึ้นแต่จะนอนตาไม่หลับทุกวันนี้ก็รอแล้วกันใครทำอะไรที่ไม่ถูกต้องมันจะต้องมีการตรวจสอบในวันข้างหน้าคนมีอำนาจปัจจุบันนี้ไม่อยู่ในตลอดเวลาหรอกวันหนึ่งก็ต้องมีคนขึ้นมาแล้วหยิบยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาตลอดนะครับคุณชวนบอกว่ารัฐบาลต้องเลือกว่าจะยึดหลักนิติธรรมหรือเลือกเอาพวกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกเอาพวกนะครับก็จะมีคนขุดคุยต่างๆแล้วก็กรรมาธิการสิทธิ์ของวุฒิสภาก็เริ่มมีการยื่นปปช.แล้วนะครับให้สอบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และยุติธรรมที่อาจจะเอื้อให้คุณทักษิณอยู่นอกคุกนะครับตอนนี้เริ่มมีการยื่นปปช.ให้สอบราชทัณฑ์และเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมแล้วว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวแบบนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ มองข้ามไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าฝั่งซึ่งไม่พอใจคุณทักษิณนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่พรรคก้าวไกลนะครับกลุ่มที่ ต่อต้านคุณทักษิณเวลานานและรู้สึกถึงความไม่พอใจต่อเรื่องนี้นะครับก็ยังคงมีการขยับกันอยู่ต่อไปนะครับต้องดูต่อไปว่า บทบาทคุณทักษิณแบบนี้นะครับจะทำให้คนรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ลุกลามไปเป็นประเด็นต่างๆใหม่ๆขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรนะครับเรื่องของดีลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงด้วย เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือเรื่องของการเมืองนะครับต่างๆนานานะครับที่มีความเคลื่อนไหวมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับตอนนี้ก็ถามท่านผู้ชมนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่กับโพลที่บอกว่าพิธาและพรรคก้าวไกลได้คะแนนนำโด่งเศรษฐาและเพื่อไทย3เท่า นะครับเข้ามาโหวตกันได้ใน YouTube ช่องSiroteTalkนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีท่านผู้ชมที่กดไลค์คลิปนี้แล้วประมาณ 2,400 คนนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับก็ประมาณ 800 ถึง 900 คนนะครับฝากด้วยว่าหากท่านอยู่ในกลุ่มซึ่งยังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือว่ายังไม่ได้กดติดตาม YouTube SiroteTalk หรือกด ติดตามนะครับผมก็เริ่มเบอร์กดติดตาม YouTube SiroteTalk หรือว่ากดติดตาม Facebook Fanpage ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็ชวนกันมาเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube SiroteTalk กันด้วยนะครับสมัครสมาชิกนะครับเข้ามาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับสมาชิกรายเดือนก็ไม่ยากนะครับมีตั้งแต่ด้อมหมูปิ้งเดือนละ35 บาทด้อมเนื้อปิ้งเดือนละ65ด้อมผักผลไม้เดือนละ80นะครับด้อมเนื้อวากิว100ด้อมปลาทอดเดือนละ150แล้วก็ด้อมหมูกรอบเดือนละ250นะครับสูงสุดก็ด้อมหมูกรอบก็ประมาณเดือนละ8บาทเท่านั้นเองวันละ8บาทเท่านั้นเองนะครับสมัครแบบไหนสมัครอย่างไรก็ได้ตามอัธยาศัยแต่ทุกบาททุกสตางค์จะเป็นช่องทางในการทำให้ YouTube SiroteTalk เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้ามาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk นะครับแล้วก็ตรงคำว่า Membership หรือไม่ก็นะครับมาที่ช่องแชทนะครับจะเห็นข้อความ ในช่องแชทที่มีการปักหมุดเอาไว้นะครับว่าจะสมัครสมาชิกรายเดือนต้องทำอย่างไรนะครับรวมทั้งช่องของการแสดงความเห็นด้วยนะครับจะมีข้อความที่ผมปักหมุดเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าในการสมัครสมาชิกรายเดือนนั้น <coughs> จะทำได้อย่างไรนะครับจะมีลิงก์ไว้นะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็สามารถจะไปตรงนั้นได้ขอบคุณคุณเดอะมูนที่บอกว่ามาสนับสนุนสื่อดีๆกันค่ะขอบคุณมากๆด้วยนะครับ